จาก part ที่แล้วที่ลงคลิปเอ่อ เล่นลูฟี่ในด่านโจรสลัดไร้เทียมทานนะครับ วันนี้มีคนขอให้เล่นอาคาอินุ ซึ่งวันนี้เราจะจะมาเล่นตามคำขอครับ วันนี้เราจะมาเล่นกัน มา เรามาเล่นอาคาอิตู่เอ้ยอาคาอิยุทธแน่พูดผิด <laughs> พูดผิดผิดขออภัยนะโอ้อยู่ด่านอ่าวอเตอร์เซเว่นนะครับ ใช่ไหมใช่แหละไหนดูพันธมิตรซี อาคาอินุคิซารุและคุซันนะอ่ะเป็นอันนี้จะเป็นอดีตสามคนเรือเอกเนาะ แล้วก็เอาเพลงอะไรดีอ่ะ ขอเป็นเพลงนี้แล้วกันศึกเปิดมาแล้วกันมาดูเลยดีกว่า เล่นคายุมีมีมีแหลกนะครับลองบอกล่วงหน้าก่อนนะครับเพราะเอฟเฟกต์มันเยอะมากอลังการเกิน แล้วก็ขออภัยที่ภาพไม่ชัดนะผมนะบอกล่วงหน้าเนาะเผื่อภาพไม่ชัดต้องขออภัยเนาะเออ อ๋อ ใครแหละคืออาคายุทธไม่ใช่อาคาอินุข้าจะล้างบาปพวกแก ด้วยพลังแมกมาของข้า ยูซีคอสม โอ้แรกเลย เป็นผลที่โกงหนึ่งผลนะครับ จริงก็ไม่อยากเล่นหรอกตัวนี้แต่ว่ามันมันแหลกแต่ว่าแต่ก็มีคนขอก็ต้องเล่นนะครับ <laughs> โอเค อืมปรับปรับปรับอืม คลิปนี้แหลกขออภัยนะครับ <laughs> เอฟเฟกต์เยอะเกิน โอเค อืม โอ้ หน่วงเลยบอกเลย อ่ะ มา อืมปรับ ปรับ โอเค เหมือนเราต้องปกป้อง ปกเหมือนเราต้องปกป้องแฟรงกี้เฮาส์นะครับ มิสเตอร์วัน อืมโอเคตรงนี้ยินแล้วฮะ ปรับปรับ ปรับปรับ เอาเนี่ยตายเหี่ยวกับมีฮอกเอ้ยตายเหี่ยวกับมีฮอกตายเหี่ยวกับกับบาโทเมโอ เลือกใครดีเนี่ย เอาบาโทเมโอดีกว่า แบบว่าเลือกให้มันจากเอาเอามันออกไปนะ เลือกตายเหี่ยวมา อืม พลังแมกมา ตั้ม โอ้โหแรงมากฮะ ปึ๊บปึ๊บปรับปรับปรับ หนึ่งสองสามสี่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บผลดาวตก ลูกชิ้นดาวตกอืมไม่ใช่แมกมาดาวตก เรียบร้อยฮะโอเค <laughs> ตายฮะ โดนแมกมาเขารู้สึกยังไงบ้างเหรอฮะ มีมีฮอกชอบ จากการบาโทเรโอเสร็จแล้วผมนะ แฟงมาเปิดพลัง หนึ่งสองปับปับ ชึบชึบชึบ สามสี่ ปับปับ ปับ ปับตายเลย ลูกชิ้นปิ้งไม่ใช่ มันมันลาวา อืม เอาจริงนะผมอยากเห็นอาคายอาคายนุสู้กับไคโดมากนะแต่ทำไมทำไมอาจารย์โอดาถึงเขาไม่ ไม่เขียนกันนะอยากให้เห็นคือผมคิดว่า ผลของอาคายนุสามารถสู้กับไคโดได้เว้ย นะครับ ถึงแม้ไคโดร่างกายแข็งแกร่งขนาดไหนก็ผมคิดว่าอาคายนุแหละน่าจะสามารถเผาร่างกายมันได้ครับ เออ แม้กระทั่งขนาดอาคายนุจากการเอสขนาดเอสเป็นไฟแต่อาคายนุเป็นแมกนาแมกมาก็มันก็เหนือกันอยู่มันคือไฟมันเหนือแมกมาเหนือเอาไฟอยู่แล้วผมนะอืมเข้าใจแหละ ก็อยากรู้กันแล้วทำไมอาจารย์โอดาถึงไม่เขียนตอนที่ ให้มาสู้กับไคโดว่าอาคายนุเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน อืม ภูเขาไฟระเบิดอืมโอ้คุณชม คือท่านผู้ชมเห็นเห็นทีมไหมฮะ <laughs> ฮิตไปตั้งห้าหมื่นหมื่นห้าแล้วอะ มาดิ มา ลูกชิ้นไฟ ตั้มตายครับโอ้โห บอกเลยเล่นตู่มันแต่ว่าถ้าคลิปอะ <laughs> บอกเลยว่าภาพไม่ชัดแน่นอนแล้วก็หน่วงด้วยครับขออภัยนะสำหรับคลิปนี้ <laughs> คู่ขี่รอเราปะ โอเค ปรับปรับ อ้าวแล้วจิมเบย์ไปไหนอะ โอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยอ้าวแฟรงกี้ขอความช่วยเหลือนะครับ อ๋อ อืมใครอยู่ใครอยู่ใครอยู่ต่อหน้าอาคายนู้นแล้วจะไม่มีวันกลับบ้านแน่นอนอ้าวล้มเลย สองสามสี่ ปรับ ปรับ ระเบิดพลัง อุมตุลี หนึ่งสองเอา อ่ะมา เอาไป ไปหึมคอ เอาจิบเบมันใช้มันใช้น้ำแล้วมันก็ดับลาวาเดี๋ยววะ เอ๊ะดับแมกมาเดี๋ยวไม่ใช่แมกมาก็ลาวาเหมือนกันแหละเออ มันต่างกันไหมลาวาแมกมานี่มันต่างกันไหม ไม่ต่างหรอกมั้ง ความหมายเหมือนกันปะ เฮ้ยคอโคได คอโคไดอีกหนึ่งตัวเป็นเป็นผลที่โกงนะครับแต่ทำไมทำไมถึงมันกลายเป็นกระสอบทรายหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ เฮ้ยคนที่เป็นกระสอบทรายคือนี่อ่า <laughs> ไอ้สโมเกอร์เว้ยกระสอบทรายแท้ทู <laughs> กระสอบทราย แล้วก็ตัดชีวิตมันเลย โอ้ย ไม่ตายอีก แกคิดว่าแกเป็นสายโลเกียแล้วไงข้าก็สายโลเกียเหมือนกัน โอ้ยไปเลยตั้ม ต้องตัดโลกกันหนึ่งสองสามสี่ โอ้ย เอาละซาจิมาครับหัวหน้าใหญ่เรียบร้อยฮะตายซะ ไป ไปเลยตู่ เป็นท่าหน่อย <laughs> อืม อืม หนึ่งสองปั๊บ ซันจิขอขอกำลังเสริมครับ เออ เออ เป็นลามี่มาช่วยไว้ ไปเลย จากกรรมซันจิเลยดีกว่าจะได้เล่นเกมนึงครับรู้สึกว่ามันน่าจะสั้นไป อ๋อระเบิดพลัง อุมตุลีหนึ่งสองสามสี่ ปับ ปับ มา ภูเขาไฟระเบิด ยูซีคอสม โอ้โหบอกเลย เอฟเฟกต์อลังการอืมอืม ไปเลยถ้าไม่ตาย ตั้ม โอ้โห ปึ๊บปึ๊บ ไม่เอาอืม อืม ไป ลูกชิ้นปิ้ง <laughs> หมัดลูกชิ้นหมัดลาวา <laughs> แค่แค่มันโดนลาวาท่วมมันก็โดนแมกมาละ ก็ชนะละ <laughs> ฉันเหนื่อยแล้วนะไปนอนละ <laughs> ไปนอนละโอเคครับผ่านไปหนึ่งเกมครับ โอเค อาคายนุเป็นตัวที่โหดนะครับ อืม มันยังไม่รู้เลยว่าอนาคตเนี่ยลูฟี่ได้สู้กับอาคายนุหรือเปล่าครับ ล้างแค้นให้กับพี่ชายตัวเองที่มาอีกสักเกมดีกว่าเอาเป็น กองทัพเรือต่อดีกว่า มา อาคายยุทธเอ้ยอาคายนุ โอ้ยอีกแล้วว่ะรอบนี้เป็น Water Seven อันนี้อันนี้เป็นอันนี้อะไรวะ ด่าน Eternal Lobby ป่ะจำผิดจำไม่ได้วะผมจำชื่อเกาะไม่ได้วะขออภัยนะ อ่ะผมลืมตอนเริ่มเกมผมลืมให้ดูเลยอัพตามหมดแล้วนะแล้วก็ไอ้ที่เดินวิญญาณช่างมันแล้วก็ อาถ้าไม่ตายก็นี่ตามนี้นะ อ่าแล้วก็ทักษะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็รอบนี้ขอเป็นเพลงเกียร์สองหน่อย ไปเลย โอ้เซงโงคุเอ้าไคโดนี่ไงกำลังพูดถึงเลย ออกมาเลยไอ้พวกขยะมันรู้จักที่ต่ำสูงได้ มึงไคโดแต่แต่กูไคยุทธเอ้ยอาไคนุแม่ มามาพลังมากๆภูเขาไฟดาวตกอืม หนึ่งสองสามสี่ มาดิมาดิ มาดิ ไคโดแล้วไง อืมได้ข่าวว่าในเนื้อเรื่องแกตายไปแล้วไม่ใช่เหรอโดน โดนจุ่มลาวาแล้วนี่ก็ลาวาเหมือนกัน อืม ไปเลยตั้มเรียบร้อยไคโดตุยครับ ส่งก็เป็นแม็กมาจริง ไป ผมก็เป็นซากาสึกิ ต้องยอมรับความสามารถเลยนะ กราฟถึงต้องกำหมัด แต่ช็อตที่เอสตานี่กราฟเกิดเกือบได้ไปต่อยอาคายนูนะ ใช่ไหม กราฟเกือบกำหมัดไปต่อยอาคายนูแล้ว
相変わらず苛烈な戦いをする。
อืม อืม ตรงนี้แหละ ในพื้นที่นี้จะไม่มีดินมีแต่ลาวา แมกมาเต็มไปหมด อ้าวมาโก้ กลุ่มหนวดขาวของแกน่ะ มันจบยุคไปแล้วมาโก้ แต่มันก็แต่ในเนื้อเรื่องก็รอดอยู่ดีนี่หว่า เออในมังงะก็รอดครับ ตอนไปสู้ตอนไปเกาะโอยงะเอ้ไปภาควาโนะก็มันก็ยังรอดเหมือนเดิม อืม แหลกแหลก เอาเลย ตั้ม หนึ่งสองสามสี่ อืออือ อือโอ้ยแหลกเลย <laughs> เอ่อปั๊บปั๊บฮึบพับพับอืม เอาตัวฟามิงโก้มา เหมือนเราไปช่วยโรบินนะครับแต่ไม่ต้อง เน้นความมันเป็นหลักอืม เออ อ่ะตรงทำไมตรงนี้ไม่ยืนวะ หนึ่งสอง ปับปับ โอ้โหเซนโงคุ
頼もしいわ。
อืม หนึ่งสองสาม ปั๊ม หนึ่งสองสามสี่ บาเจ็บมา กับ ดาดาอาแมนเต้ใช่ไหมอ่าถูกไหม แชมเปี้ยนมาแล้วที่เหลือฉันจัดการเอง มา อุนตุลี หนึ่งสองสามสี่ อืมอืม อืม อ๋อ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่เอ้าปับปับตามด้วยฝนดาวตกเลย อ๋อ โยวูซีคอสม เอฟเฟกต์ท่วมจอกูบอกเลย ไปไหนแล้ววะ อ้าวมันไปไหนวะเอานี่ อืมไปซะกลายเป็นแมกมาเทาะแมกมาเผาละลาย หนึ่งสองสามสี่เอ้า
相変わらず苛烈な戦いをする。
ปับ ปับ อืม เอ้าซาโบมา เลบู
サボ、あなたどうしたの？
หนึ่งสอง
なぜ戦わなし
เอาเก็บหมด
ルフィの記事を見てたら、ニヤニヤしすぎて顔がちょちょって。
เอาเก็บเก็บไปหนึ่ง ลีลาเยอะไอ้บาเจ็ต เอาไป ยูซีคสม ต่อเนื่องเลย อ้าวเซงโงคุจัดการได้วะ อ่ะมาช่วยเขาหน่อยไป ซึมัม อืมอืม หนึ่งสองสาม โอ้ยเอฟเฟกต์ท่วมจอเว้ย อืม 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 อ๋อภูเขาไฟตก ยูซีคสม โอ้โหคุณดูฮิตดิคุณผู้ชม ล่อไปสองโอ้โหพอดีเลย พอดีเลย บอกเลยเอฟเฟกต์ท่วมจอมารวมรวมตีให้หมดเลยหนึ่งสองสามสี่เอ้าปั๊บ ปั๊บ แหลกถาวรร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมเอาไว้เครื่องค้างไปเลย <laughs> หนึ่งสองสามสี่เอ้า โอ้ยอืมแหลกไม่ไหว เอฟเฟกต์อลังการเกิน หนึ่งเออหนึ่งสองสามโอ้ไงชอปเปอร์ โอ้ เดี๋ยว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 แป๊บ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 โอ้โหเดี๋ยวนะ ขอเก็บเกมนะ อ๋ออุนตูรี หนึ่งสองสามสี่อ้าวว่าไงคิด มา ยูซีคอสม โอเค ปับปับ มาชอปเปอร์ได้เวลาโดนแมงม่าเผาแล้วอ้าว ใช้พามาตายไม่ทัน โอเค เอฟเฟกต์ท่วมจอ จบฮะ ยังไม่รู้เลยคลิปออกไปจะเป็นไงบ้างเนี่ย น่าจะภาพมาชัดแล้วแน่นะร้อยหนึ่งแล้วก็ภาพหน่วง <laughs> นะครับ เอฟเฟกต์อลังการเกิน โอเคครับเรียบร้อยครับ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับคนขอเล่นอาคายดูเนาะก็ เดี๋ยว part ต่อไปผมจะเล่นเป็นอ่า ยามาโตะแล้วกัน โอเคแล้วเจอกัน part หน้าครับ